มาเดียวก็พบรถ ฟาดเชือเรียบร้อยพี่น้อง ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนกับพวกเราบ่าวเกด บ้านนาตามที่เคยพี่น้อง วันนี้กลับอีกวันนึงนะที่คอยขึ้นป่า แต่ว่าวันนี้ขึ้นไม่นานขึ้นกับบ่ต้นเพิ่นสองคนนะพี่น้อง ขึ้น ชุดนี้นี่ขึ้นทาง บ่อนไม้พี่น้องทางที่เราเคยขึ้นนั่น เราไม่ได้ขึ้นอยู่นี่เราจะเราจะเปลี่ยน สถานที่ลองเบิ่งว่าจะมาหรือบ่นะพี่น้องยังไม่เคยไปอีกเทื่อนะชุดนี้ บ่ต้นเพิ่นชวนไปเพิ่นเอามี ไก่ป่าหลายพี่น้องเลยชวนไปลองเบิ่งคอยก็สิไปลองเบิ่งนะ อ่ะเป็นนั่นเลยทำติดตามรับชมกัน แต่ว่าชุดนี้นี่ไปรู้จักเลยพี่น้อง สองคน สอนเดียวไป
ไม่
หลานน้อยเพิ่นอยู่เฮิรนเพิ่นอยู่เฮิรนท่า ส่วนคอยสิไปหาอยู่หากินพี่น้อง กะพ่อแม่กะ พ่อเพิ่นก็ได้ใจแยกทางกันแล้วนะพี่น้อง อยู่แต่นำแม่หรือว่าอยู่กับคอยนะ ในเฮือนในชาตินะ มาฮอดบ่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง มา ทางนายอดมื้อนี้ พอต้นเพิ่นพามา อันนี้ก็สิเป็นให้สวนสวนมันเพิ่นนะพี่น้องเขาเฮ็ดสวนมันแถวนี้
แน่ยังใกล้ตามแคมสวนมันเลย
มาอยู่นอนก็ เถียงนาน้อย แบบนี้ได้คักได้ อยู่แบบชีวิตพอเพียง
ตีง่ายไฟไหม้แล้วก็จูดแล้ว
เราเถียงใหญ่ก็มีไฟไหม้แล้วต้นเรา
ตู
เรายิงจังเลย
นี่แค่นี้นะแค่ สวนนี่เนาะผู้เซ่เนาะผู้อยู่
แถวช่วยมันนี่บ่
อืม
ไกลหลายได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องได้ฮะ ถ้ารถลองเบิ่งเฮา ว่าจะมาหรือบ่มาชุดนี้ ฮะหลังจากมาฮอดแล้วก็ เอาไปหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ต้นพญากร เอามานี่เห็นไก่เป็นลูกอ่อนกระตาอยู่พี่น้องกระตาหาลูกมัน อ่ะหาจอบยิง ว่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งนำกัน ไก่ที่กระตากีนี่ละ เอาฟาดเรียบร้อยแล้ว ร้อยละ ไก่แม่ได้พี่น้องเอ้ย โลอยู่ เอามาเดียวก็พบรถ ฟาดเชือเรียบร้อยพี่น้อง ก็ถือว่ามาจะได้มาหน่อยเดียวนี่ก็พบรถเลยนะไก่ป่านะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยถือมันมันมัน ไก่เมได้ เอาฟาดพูดละ เอามาปัดพอดีพบมันกระตาอยู่พี่น้องเอ้ยตาเรียบไปเรียบมาอยู่แต่เฮา เฮาเห็นแล้วก็เลยเพิกยิงเลยฟาดเธอเรียบร้อย อ่ะหลังจากเขาได้เขาก็ คือเก้าพี่น้องไปหาธงน้อยเฮา ก็วันนี้เฮาปะธงไว้ทั้งหาอีก เฮาจะถือธงมานำปัดจัดเสียงมันดังเฮาก็เลยปะไว้ ตัวแรกแหกมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ต้นหัวไก่ป่าลายช่วงนี้ มาน้อยเดียวเฮาดงน้อยเดียวก็พบเลย อ่ะเฮาจะเอาธง อากาศเนื่องจากว่าอากาศมันร้อนแห้งพี่น้องข้อยก็เลยเอา ตุกน้ำมานำแต่ว่าน้ำเฮาหมดละ อ่ะเอาไก่เฮาถงก่อน เฮาจะได้ไปต่อว่าต้นเพิ่นย่างก่อนละ ตัวแรกแหกมานพี่น้อง คือเก่าจึงเคยตัวนึงเต็มถุง เอิ้นว่าถุงมานี่ก็ได้ได้พี่น้องไอ้ตัวนี้ได้ถุงนี้ได้ อ่ะเช้าจะได้เดินทางต่อ หาแล้ว โอ้ต้นมันกำลังท่าเขาอยู่ นั่นอยู่ว่าแถวนี้มันแม่นทินเฮามีทินเพิ่นมองจากทาง เพิ่นยังท่า ว่าไก่ชะไว้นะ
ชอบ
ว่าไก่ชะแถวนี้พี่น้อง
เล่นมันนี่เลย จะไปทางเลยแล้ว จีจีเจียบกับฮาเห็นเลย
รู้มันบ่
อืม
ตัวนี้รู้มันดิมันบ่พี่น้อง
มาเลย
เป็นจะได้มาเลงพี่น้อง จุดหลายไก่ป่านี่รู้มันนี่มันจะห้าวบ่โตห้าวบ่โตนำมันนี่ ตามเดียวไปเห็นมันได้
เล่นเป็น
อ่าจะรอไปต่อพี่น้อง แถวนี้ก็เป็นด่านนะแถวนี้ ในเวลาตอนนี้ก็คอยเฮามาลงใหญ่นะพี่น้อง มาต้นบนน้ำนาก่อนพวก อ่ะข่อยก็สิได้เลาะลงห้วยก่อนมื้อนี้ เฮาไปก็ พอแต่ไก่ป่าสองตัว โอ้ต้น ห้วยแถวนี้ก็ห้วยใหญ่เด้อห้วยแถวนี้เด้อ แต่ว่าข้อยก็บ่ทันเพิ่น บ่ทันเคยมาอีกเทื่อนะห้วยนี้นะ มาเทื่อนี้เทื่อแรก ห้วยใหญ่ดี ปลาแต่ละลาย ว่าแต่เลาะลงเลาะลงมาห้วยก็เจอเลยพี่น้อง ห้วยหมูป่าใหม่ๆอยู่ นี่ เบิ่งท่าทางมันนี่คือสิแม่นห้อยเสานี่ มาหาดูกินตามมันนี่ เสียดายแต่เฮาอยู่พบนะเฮาพบนี่คักแล้วนี่ วันนี้เฮาสิย่างเลาะห้วยนี่ เมื่อบอนเฮาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนี้ก็ เฮามานี่ถ้าได้กินข้าวกินน้ำ เฮาสิเมื่อหาอยู่กิน ไก่ป่าพี่น้อง มันกระตาเพิ่น เดี๋ยวให้จอบยิงก่อน อ่ะทุกคนเอาจอบไก่กะ ถือว่าพลาดทุกคนเลยไม่ได้ยิงมันซ้ำ ได้ยินแต่ต้นมันว่าเพิ่นได้ยิงแต่ยิงไปถือเรา อ่ะเอาจะมาหาบอล หาข้าวกินน้ำก่อน อ่ะก็กลับมาฮอตบอลเป็นที่เรียบร้อย
มาตัวเล่นดิ
ทางใช้มีคนมาทุกคนเลย เพราะว่าเห็นมามีเขามาปะวันนี้ ใช้เจ้าเทงเขานี่ละ นี่ละหลังเฮา ไปหาลัดแรงกะ พอไปหาลัดแรงกับแม่นพี่น้องหาอยู่หากินกับแม่นได้ไก่ตัวหนึง
คิดอยู่ได้ จะนี่ก็ยิงเข้าแล้วจะฟ้องที่กระโห
เราจะได้เฮ็ดหาอยู่หากินกินไก่ได้พี่น้องเอ้ยยิงเข้าละ ไก่แม่ตัวหนึ่ง ไผ่เขาก็มี ถือว่ายิงไก่นะ
จักถือถือจักมีแต่ขดมันคุยเยยนึง
แต่แต่หนเพิ่นเอา
ตัววิเห็น
มียิงกระโตมันยิงหนมัน อ่ะจะได้หาอยู่กินก็ นี่ละต่อไผ่เขาก็ หาดังไผ่โคกินก็พี่น้อง กินข้าวละ
ลูกเดียวนะเกิดมันก็
โคไก่ก็พี่น้องก็เดือดในโลกผลมาก่อน จะเลิกกินได้
ต้มมือมันจะสอดเลย
ต้มเอาบ่ต้มผลดอกไปต้ม ต้มพอได้ชุดน้ำพอได้มีแห้ง
ถ้าเขาเอามาเพื่อเรา
อ่ะเปิดไก่ก็กาลก แล้วไปที่เรียบร้อย สิมาหาจี้ ละต้มต้มเอาหน้าไก่เฮานี่ อ่ะพี่น้องตรงนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันมันนี่ ไก่ป่าก็ จี้เติมอีพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังมันแห้งพักอยู่นี่ก็เลยเอาจี้เติมอีกมันนึง เพิ่มแห้งก็คัก
คนมาแล้วแล้วก็ซุปนกกินแล้วแล้ว
อ่ะพี่น้องโอเคแบบนี้ละ แบบนี้ก็ถือว่าขาวงามแล้วไก่เฮา สิไปเจาะเติมก่อน
ต้มมดบ่ ต้มมดดิบ่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งต้ม
หมดแล้วนะ
ต้มมาบ่ ลงมากินนี่เนาะ เอาต้มนี่ พักตอนใหญ่ๆเนี่ยจังหน่อย มันแซ่บ
คิดถึงนะ พวกก็เคยต้มเลย
ฮะ
เคยต้มอยู่พดก็
เป็นบ่เจอ
ดิบยังกินเนาะ
อ่ะตัวนี้นี่ค่อยปีมันปีทาบีตีนะค่อยทาบี จี้กินแซ่บได้เลย ค่อยมากินปีแบบนี้นะค่อยเนาะ สำหรับกระตัวมันก็เฮาก็พักแล้วที่เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาจะเอาไปต้มใส่หม้อน้อยเฮานี่
ตรงนี้มันจะ คิดโอ้ละ มันจะล้างดิน นอกค่าที่เป็นร้อยหนึ่ง อ่ะ
เดี๋ยวหม้อน้อยนี่เลย
เพื่อต้มไก่ อ๋อไม่
ต้มจะนอกข้านะ ต้นพนมา
ได้มีหูจะคือเนาะ
เอาละหัวข้านี่กัน
หม้อน้อยก็พอดีเลือกไก่นี่ก็
นี่กับไก่หามาถือนะ โอ้เพื่อเรา ดี
หมุน
เชื่อน้ำบ่อยๆนะ ต้มนะ โอ้ อืมต้มไก่ก็พอดีเต็มหม้อน้อยหนึง
มีจุดพักเลย
ทางต้นมันก็ต้ม ต้มเห็ดเห็ดบดพี่น้อง
ตะตะเปะเคียเนาะ
ข้าวผักตะเปะ นี่เป็นต้ม กินข้าวต้มไก่เฮา พยันเบิร์นปูนเนาะ ลองเบิ่งนี่เลย หม้อก็ค้างขึ้นไปที่เรียบร้อย ธรรมชาติแถวนี้งามเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปไม่ปิงเนาะ ผมนี่ผม
นี่เปียงปีเขากะ มากินปีมันพี่น้องเอ้ย เบาช้อนผัดมักหูทาบีควายมัก ปีทาบี ต้มมากะสุกเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะได้หาข้าวกินน้ำแล้ววันนี้เพราะว่าต้มไก่เราก็สุกแน่ละ ต้มไก่ก็สุกเรียบร้อยพี่น้องจะได้หาตักหาข้าวกินน้ำก่อน นะต้มไก่ก็ตักแล้วเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะได้ไปหาข้าวกินน้ำพี่น้อง ต้มไก่ใส่โหตะข่านะ หอมหอม อ่ะแล้วเรียบร้อย มาพี่น้องมากินข้าวเดียว จำแจ่วบนต้นเป็นตำ ชุดนี้มาสองคนกับบนต้น
มาน
อ่ะ
ต้มไก่
มาได้กินแล้วเนาะ
อืม มาลาไก่โดยเฉพาะเลย อืมต่อคักฮะ
ข้าวเหนียวเฮา ชุดนี้สองคนทุกคนเลยสองคนกับมาคือเก่าได้อนะ
มื้อหนึงของข้าบกินข้าวกับน้ำปลาเลย กินนี่แล้วเลยมื้อแรงทุกคนเลย อืม อืมสมหัวคักนะ บาทนี่ช่วยจะมุนไฟยังคักไง ตัว ไก่ก็ได้ตัวเดียว ตัวที่สองได้แต่คนมัน
อืมแกงกะฮ้อนๆทุกคนนะ อืม หนักนะ
อืมเป็นสมุนไพรแห้งคักอัน
จะป่าเดี๋ยวตตองมลูกก็แม่มันตื่นนั่นก็บาย
แม่นลูกของยิบเลย แม่นมาเอาแล้ว แม่นเผยเจาะเลย
ผ่อนบ่
อืม ยิ่งพ่อนเตยตับผีเลย มีตาย นั่นมันกระบาลบานมาเจ๋งก็ไม่มีฮอดเลย
นี่มันถึงกัน
เฮ้ย
ไก่อ่อนเนาะ
มี
ถึงน้องได้
อืม เออเสียกเลยนำ ยิงเข้าบ่
อ่าทุกคน สำหรับคลิปคลิปนี้กาก้อยกาจะถ่ายให้พี่น้องเมืองจำนี้ก่อนนะ กาขอขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆ เอฟ ซี ทุกคน ทุกทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าจะพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดี ขอให้เข้าต่อก่อน